เปลี่ยนโหมดมาดูเรื่องของการเมืองค่ะ การเมืองเนี่ยตอนนี้มีคำถามไปถึงคุณสฤษฏ์พงษ์เป็นสสกระบี่ของพรรคภูมิใจไทย เพราะว่าเมื่อวานนี้ค่ะ ไปปรากฏตัวอยู่ที่พรรคพลังประชารัฐ วันนั้นเนี่ยไปมอบกุ้งมังกรให้กับบิ๊กป้อม แต่มันเป็นจังหวะที่คุณวังอยู่บำรุงเขาก็ไปแถลงข่าวพอดี สื่อก็โฟกัสไปคุณสฤษฏ์พงษ์มาทำอะไร คุณสฤษฏ์พงษ์บอกว่าโอ้โห หลังจากวันนั้นเมื่อวานผมรับสายแทบไม่ทันเลย แต่ก็เลยยืนยันว่ายังไงก็ยังอยู่บ้านเก่าภูมิใจไทยค่ะ ที่ไปก็ไม่ได้มีนัยยะทางการเมืองอะไร ถ้าจะไปเนี่ยเดี๋ยวขอไปอย่างมีเหตุผล และยืนยันไม่ได้เกี่ยวกับการชวดนั่งรัฐมนตรีค่ะ ที่รัฐสภานายสฤษฏ์พงษ์เกี่ยวข้องสสกระบี่ของพรรคภูมิใจไทยค่ะวันนี้นะคะ สื่อตามนะคะ เพื่อให้ชี้แจงหน่อย หลังไปปรากฏตัวที่พรรคพลังประชารัฐนำกุ้งมังกรไปมอบให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐค่ะ นายสฤษฏ์พงษ์บอกว่ายืนยันเลยที่ไปไม่ได้มีนัยยะทางการเมือง ไปธุระส่วนตัวทางคดีของตัวเอง ซึ่งตนเองเนี่ยลงไปหลังการเปิดตัวสมาชิกพรรคใหม่ตนเองก็ปฏิเสธสื่อให้สัมภาษณ์ เพราะไม่ได้ไปในภารกิจของการเมือง เป็นการถามกันเชิงล้อเล่นมากกว่า ว่าอนาคตจะย้ายมาพรรคพลังประชารัฐหรือไม่เนี่ยนะคะ ตนเองก็เลยตอบโดยหลักการธรรมชาติว่าในอนาคตยังไม่รู้ แต่วันนี้ยังไม่มาค่ะ และยืนยันว่าวันนี้ก็ยังอยู่กับภูมิใจไทยเหมือนเดิม ตนเองเนี่ยให้ความเคารพทุกพรรคในอดีตก็เคยอยู่กับไทยรักไทย วันนี้ตนเองเนี่ยไปพรรคไหนก็ไปได้แต่ในเจตนาจริงเนี่ยก็เห็นกัน ส่วนตัวไม่มียุทธศาสตร์ หรือลับลมคมในอะไร แต่ถ้าจะไปอย่างไรเดี๋ยวบอกกัน แล้วก็จะไปอย่างมีเหตุมีผลด้วยค่ะ วันนี้ยืนยันว่ายังไม่ไปไหน ยังไม่ถึงเวลา ยังไม่คิดถึงเรื่องการย้ายพรรค ยังมีความสุขอยู่ที่เดิม ยังทำงานกับภูมิใจไทยเหมือนเดิม ตนเองเป็นสสที่น่าจะติดอันดับ1ใน5 ยื่นกฎหมายมากที่สุดในสมัยนี้ด้วยค่ะดังนั้นเนี่ยการที่จะไปพรรคพลังประชารัฐพรรคเพื่อไทย ตนเองคิดว่าไปได้โดยชอบธรรม ไม่อยากให้เป็นประเด็นการเมือง และเมื่อวานนี้เนี่ยโอ้โหรับสายแทบไม่ทันเลยนะคะ แทบไม่เลย ขอบคุณสื่อด้วยกันแล้วกัน ที่ทำให้คนจดจำสินค้าตัวอย่างของภูมิใจไทยคนนี้นะคะ ถามต่อมีข้อขัดข้องใจอะไรหรือเปล่าในพรรคภูมิใจไทยเนี่ยค่ะนายสฤษฏ์พงษ์บอกว่าไม่มีอะไรสักอย่างเลย กินได้นอนหลับปกติ ส่วนที่หลายคนตั้งคำถามถึงการเคลื่อนไหวในช่วงนี้เนี่ย เพราะคาดหวังในตำแหน่งฝ่ายบริหารหรือไม่ ก็เลยยืนยันค่ะว่าไม่ได้คาดหวัง ตนเองไม่เคยเรียกร้องตำแหน่งรัฐมนตรี แม้ว่ารู้สึกนะคะ ว่าตนเองเนี่ยจะสู้ศึกได้สส3คนในกระบี่มาก็ตาม ยืนยันว่าไม่ได้อยากเป็นรัฐมนตรี ไม่เคยไปถามพรรคเลยว่าเมื่อไหร่จะให้ตนเองเป็นรัฐมนตรี วันนี้เนี่ยพรรคก็ให้ตนเองเป็นประธานคณะกรรมาธิการแรงงานก็มากพอแล้ว การเป็นรัฐมนตรีต้องมีองค์ประกอบหลายอย่าง ความพร้อมหลายเรื่องก็ต้องไปดูกันไม่ล้าสมัยแล้ว บางคนเนี่ยรีบเป็นแต่แค่ไม่กี่เดือนเห็นไหม ก็ไม่ควรจะเป็นนะและหากเป็นไม่ตรงกับกระทรวงที่เราถนัดมันก็ไม่มีผลงานอีกเดี๋ยวก็มีการยุบสภาก็ต้องไปดูกันด้วย ยืนยันอีกว่าผู้ใหญ่ของพรรคภูมิใจไทยไม่ห่วงค่ะและเข้าใจดีเมื่อวานก่อนนี้เนี่ยออกมาคุยก็คุยกับครูใหญ่ด้วยก็คือนายเนวินชิดชอบค่ะมีนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็สอบถามกันไปตนเองก็ชี้แจงไปแล้วทุกคนเข้าใจดีเลยเพราะตนเองไม่เคยเรียกร้องพรรคและก็ไม่เคยสร้างปัญหาให้พรรคเดือดร้อนเพียงแต่ว่าตนเองเนี่ยมีเพื่อนในพรรคเพื่อไทยประชาธิปัตย์แล้วก็พลังประชารัฐเยอะค่ะถ้านับจำนวนที่ตนเองรู้จักสสเพื่อไทยเนี่ยมากกว่าภูมิใจไทยซะด้วยซ้ำนายสฤษฏ์พงษ์บอกอีกค่ะว่าการเป็นสสในสมัยที่ 5 นี้เนี่ยก็ไม่ได้ตั้งใจเป็นนะเพราะอยากลงนายกเทศบาลในตำบลเล็กๆที่จังหวัดกระบี่มากกว่าแต่มันบังเอิญค่ะผู้บริหารพรรคเนี่ยเขาเห็นว่ากระบี่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงตนเองก็เลยเป็น1ใน 5 ของผู้ที่ถูกคัดตัวซึ่งก็พร้อมทำงานเต็มที่จนมีวันนี้แหละค่ะ
พอพูดถึงคุณสฤษฏ์พงษ์ทำให้นึกถึงบิ๊กป้อมนะคะวันนี้เนี่ยก็เลยมีภาพดีๆนะคะเป็นภาพของสองลุงเนี่ยนะคะที่ถูกแชร์กันว่อนโซเชียลทีเดียวค่ะเป็นภาพของบิ๊กตู่บิ๊กป้อมนะคะที่เรียกว่าเป็นการหวนเจอกันอย่างเป็นทางการครั้งแรกหลังจากที่พ้นตำแหน่งในงานพระราชทานเพลิงศพของพลเอกกลชัยนะคะพาคุณผู้ชมไปดูนะคะเรื่องนี้นายสามารถเจนชัยจิตวณิชอดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในฐานะที่ปรึกษากรรมาธิการแรงงานสภาผู้แทนราษฎรโพสต์ข้อความผ่านเพจ Facebook ส่วนตัวนะคะพร้อมกับภาพที่ถ่ายคู่กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีและอดีตนายกแล้วก็บิ๊กป้อมนะคะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐในขณะร่วมพิธีเป็นพิธีพระราชทานเพลิงศพพลเอกกลชัยพันเชษฐ์เมื่อวันที่ 21 กรกฎาคมที่ผ่านมา คุณสามารถระบุบอกว่าสองลุงเจอกันเอามาให้ FC หายคิดถึงครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับสดสดร้อนๆงานพระราชทานเพลิงศพพลเอกกลชัยพันเชษฐ์ปล.ภาพนี้สู้ภาพปฏิญญาเขาใหญ่ได้ไหมครับผู้สื่อข่าวรายงานนะคะว่าเป็นการปรากฏตัวร่วมงานพระราชพิธีครั้งแรกของพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรนะคะภายหลังจากที่พลเอกประยุทธ์นั้นพ้นจากตำแหน่งนายกแล้วก็ประกาศวางมือทางการเมืองก่อนที่จะดำรงตำแหน่งองคมนตรีส่วนบิ๊กป้อมนะคะก็ยังทำงานการเมืองต่อไปในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐสำหรับพลเอกกลชัยพันเชษฐ์นะคะท่านก็เป็นอดีตเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในยุคของพลเอกประวิตรนั่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนั่นเองค่ะ คราวนี้พอพูดถึงบิ๊กป้อมก็ทำให้นึกถึงประเด็นของคุณวันอยู่บำรุงแล้วก็คุณเฉลิมเนี่ยนะคะซึ่งดูเหมือนว่าเรื่องน่าจะจบเพราะว่าย้ายพรรคไปแล้วแต่ว่าก็ยังไม่จบเนี่ยนะคะมันก็ยังมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในแง่มุมต่างๆตามมาวันนี้เนี่ยสื่อไปถามคุณวรชัยนะคะซึ่งคุณวรชัยเหมะเนี่ยก็ชี้ปมของอยู่บำรุงกับเพื่อไทยบอกว่าเห็นใจทั้งสองฝ่ายแล้วก็ไม่ขอวิจารณ์ก็แล้วกันนะคะเชื่อว่าหลัง 22 สิงหาคมนี้ทักษิณจะมีข้อเสนอถึงพรรครัฐบาลค่ะ วันนี้นายวรชัยเหมะที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีก็คือเป็นที่ปรึกษาของคุณภูมิธรรมเวชยชัยและเป็นอดีตสสพรรคเพื่อไทยก็ให้สัมภาษณ์ผ่านระบบซูมนะคะกับรายการสีสันการเมืองแบบเด้งๆนะคะทางช่อง YouTube แนวหน้าออนไลน์อันนี้เป็นรายการของพี่เด้งนะคะในประเด็นการลาออกจากพรรคเพื่อไทยของนายวันอยู่บำรุงหลังจากที่ถูกผู้บริหารพรรคตำหนิอย่างรุนแรงเรื่องที่มีภาพไปอยู่กับพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างในวันเลือกนายกอบจ.ปทุมธานีซึ่งก็ถือว่าเป็นคู่แข่งกับนายชาญพวงเพชรผู้สมัครที่เป็นตัวแทนของพรรคเพื่อไทยโดยบอกว่าเรื่องนี้ตนเห็นใจทั้งสองฝ่ายโดยในวันบอกว่าไปในฐานะคนรู้จักกันแต่ว่านางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยบอกว่าการเลือกตั้งดังกล่าวนั้นเป็นการแข่งขันกันระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพลตำรวจโทคำรณวิทย์การที่ในวันทำแบบนี้เท่ากับไม่ให้เกียรติพรรคเรื่องนี้เป็นความรู้สึกของนางสาวแพทองธารแต่ว่าตนก็ไม่ได้บอกนะว่าในวันเนี่ยไม่ให้เกียรติพรรค เพราะก็โทรศัพท์พูดคุยกันอยู่และในวันเนี่ยก็ขอโทษตนที่พูดพาดพิงส่วนตนก็บอกกับในวันไปว่าไม่เป็นไรมันก็เป็นเรื่องปกติอีกทั้งพรรคการเมืองก็มีความหลากหลายทั้งความคิดที่มานะคะแล้วก็ชนชั้นดังนั้นไม่ว่าพรรคใดก็แล้วแต่ความคิดก็มีทั้งกลางๆขวาบ้างซ้ายบ้างมีทั้งคนจนแล้วก็คนรวยนายทุนก็มีทุกพรรคความคิดของแต่ละกลุ่มที่เข้าร่วมในพรรคการเมืองจึงหลากหลายบางคนก็เข้ามาเพื่อทำงานรับใช้ประชาชนแก้ปัญหาให้ประเทศแต่ว่าบางคนก็เข้ามาเพื่อเป็นนักการเมืองอาชีพหรือว่าบางคนก็เข้ามาเพื่อจะได้มีคนรู้จักมีกิจกรรมทางการเมืองบ้างซึ่งทั้งนายวันรวมถึงร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงท่านก็เป็นนักการเมืองมืออาชีพท่านก็อยู่หลายพรรคดังนั้นความคิดของนักการเมืองมืออาชีพกับความคิดอย่างตนที่มาจากแกนนำมวลชนการต่อสู้นะแล้วก็ยืนหยัดบนหลักการประชาธิปไตยร่วมต่อสู้กับพรรคเพื่อไทยและกลุ่มคนเสื้อแดงมาเพื่อให้มีรัฐธรรมนูญแล้วก็กฎหมายที่มันเป็นประชาธิปไตยซึ่งหากเทียบความคิดของพวกตนกับความคิดของนักการเมือง <coughs> ขออภัยค่ะ บอกว่า ถ้าเทียบความคิดของตนนะคะกับความคิดของนักการเมืองมืออาชีพนั้นก็เป็นคนละประเด็นแต่ถ้าถามว่าพรรคการเมืองมีทางเลือกหรือไม่การที่มีทางเลือกหรือไม่เนี่ยนะคนอย่างพวกผมในยุคก่อนนะเมื่อก่อนเราเนี่ยต้องยอมรับว่าพรรคการเมืองที่ก้าวหน้าที่สุดทางความคิดการเมืองวันนั้นก็คือพรรคไทยรักไทยพรรคเพื่อไทย ผมเนี่ยเข้ามาในสมัยพรรคเพื่อไทย ฉะนั้นผมก็ต้องยืนหยัดกับพรรคเพื่อไทย แล้วก็ต่อมานะคะก็มีการเลือกตั้งใหญ่ ก็มีคนมาติดต่อให้ย้ายพรรคเอาผลประโยชน์มาให้เยอะแยะมากมาย แต่ผมก็ยังยืนยันว่าอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหน ฉะนั้นถามว่าผมยืนหยัดกับพรรคไหน ผมก็ยืนหยัดกับพรรคนั้นตลอด นายวรชัยบอกว่าจุดยืนของตนคือไม่ทรยศกับบ้านที่ตนอยู่ ไม่ว่าผลประโยชน์อะไรที่ให้มาเนี่ยตนไม่เอา แต่ความรู้สึกของนายวันหรือว่าร้อยตำรวจเอกเฉลิมเป็นคนละความรู้สึกกัน คือหากเขาอยู่บ้านไหนแล้วรู้สึกอึดอัดอยู่ไม่ได้ เขาก็ต้องไป ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติของมนุษย์ ตนจึงไม่ขอวิจารณ์เรื่องนี้ ส่วนการที่ตนออกมาเคลื่อนไหวก่อนหน้านี้มาจากการที่มีประชาชนเนี่ยมาพูดคุยกับตน กรณีนี้ยืนยันว่าไม่เกี่ยวกับนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี ไม่มีสัญญาณใดๆว่าท่านไม่พอใจรัฐบาลแล้วมาสั่งให้พูด ทั้งนี้นายทักษิณเนี่ยยังมีข้อจำกัดซึ่งน่าจะหลุดในวันที่ 22 สิงหาคมนี้ หลังจากนั้นท่านก็อาจจะมีเรื่องจุดยืนทางการเมือง อาจเสนอแนะว่าพรรคเพื่อไทยควรทำอย่างไร หรือว่ารัฐบาลนั้นควรทำอย่างไร ซึ่งนายทักษิณน่าจะออกมาพูดให้ชัดเจนในเรื่องเหล่านี้ ตามความคิดของตนเนี่ยนายทักษิณน่าจะออกมาพูดเรื่องปัญหาบ้านเมือง เพราะว่าหนีไม่พ้น อย่างไรท่านก็เป็นอดีตนายกรัฐมนตรี ตอนที่เป็นนายกก็ทำประโยชน์ให้ประเทศชาติ GDP ก็โตร้อยละ 5-6 รายได้ประชาชาติเนี่ยโตมาก ดังนั้นความเชื่อมั่นพรรคเพื่อไทยของประชาชน ต้องมาจากผลงานในอดีตของนายทักษิณ ไม่เช่นนั้นคนก็ไม่เลือกนะ ส่วนความขัดแย้งระหว่างตนกับหมอมิ้งนะคะ ตนเนี่ยไม่จำเป็นต้องเคลียร์กับนายแพทย์พรหมินทร์นะคะ และนายแพทย์พรหมินทร์ก็ไม่จำเป็นต้องมาเคลียร์กับตน ซึ่งนายแพทย์พรหมินทร์ก็เป็นเลขาธิการนายก ส่วนตนก็เป็นที่ปรึกษานายภูมิธรรม เพียงแต่ว่ามีตำแหน่งทางการเมือง ไม่ได้เหมือนกับถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองนะคะ จึงเป็นที่ปรึกษาส่วนตัว คือเดินกันคนละทางอยู่แล้ว หมอมิ้งนะคะจะมีอำนาจวาสนาก็เรื่องของท่าน แต่ตนเนี่ยอยู่กับชาวบ้านแล้วก็อยู่กับมวลชนมาก่อนค่ะ